ได้นะ ไปแล้วนะเอาโบวี่ถามล่าสุดที่ออกมาโพสต์เหมือนให้ให้คำปรึกษาคนที่เป็นโรคซึมเศร้าอะไรยังไงครับ เออ
จะเรียกว่าให้คำปรึกษาได้ไหม คือว่า พอดีว่าเห็น เห็นข่าวว่าช่วงเนี้ยมันมี มันมีการเหมือนแบบทำร้ายตัวเอง มีคนที่ทำร้ายตัวเองเยอะ แล้วก็มีเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงเยอะด้วย ทั้ง ทั้ง ทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในไทยค่ะ แล้วก็มันนึกถึงตัวเองว่า เฮ้ย เรา โบเป็นคนหนึ่งที่ ที่เคยผ่านในโมเมนต์ที่ ฟีลแบบ อารมณ์มันอยู่ในช่วงที่ชีวิตแบบอารมณ์มัน มันมีความ down มากๆ จนไปถึงจุดที่ เราไปเข้าใจคนที่เขาไม่อยากมีชีวิตอยู่ คือ คือเรา เราเคยผ่านจุดจุดนั้นมา แล้วก็ แต่โบไม่รู้ทุกคนจะเป็นเหมือนโบหรือเปล่านะคะ แต่ว่าอาการของโบก็คือว่ามันเหมือนจิตใจมันมีความแบบ down หม่นหมอง แล้วก็มันทุกข์ มันเหมือนทุกวินาทีจนเรารู้สึกว่ามันทนกับมันไม่ได้อะ ที่จะ ที่จะ ที่จะมี มีชีวิตอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เรา เราผ่านมันมาได้แล้วเราก็เจอ เจอทางออกว่าทำยังไง เกี่ยวกับการที่แบบว่าไป ไปฝึกจิต ไปฝึกปฏิบัติธรรม แล้วก็ฝึกใจจนมัน จนมันแข็งแรงขึ้นมา แล้วก็กลายเป็นทุกวันเนี้ยหัวใจมัน happy มาก คือ happy ไม่ได้หมายถึงว่ามันไม่มีทุกข์นะ
อ่า
คือทุกข์แล้วก็ปัญหายังเกิดขึ้นตลอดเวลาในชีวิต เพียงแต่ว่าไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นมา จะทุกข์เล็กทุกข์ใหญ่ ปัญหาเล็กปัญหาใหญ่อะ เราใจเราแข็งแรง เราสามารถวางมันลงไปได้กับทุกอย่าง โดยใช้เวลาไม่นาน
อืม
แล้วก็รู้สึกว่า สงสารเห็นใจคนที่เขาไม่ได้เจอทางแบบเรา แล้วเขาผ่านไอ้ moment นั้นไปไม่ได้อะ moment ที่เหมือนไม่อยากมีชีวิตอยู่อะไรอย่างเงี้ย เสียดายอะ บางทีเสียดาย เสียดายชีวิตของคนทุกคน แล้วก็โดยเฉพาะแบบ อย่างศิลปินเกาหลีอย่างเงี้ย ทั้งสวย ทั้งดัง ทั้งรวย แฟนคลับก็เยอะ มีแต่คนห้อมล้อมแบบ มันเสีย เสียดายแทน เสียดายแทนจริงๆ เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเรามีวิธี เรารู้วิธีอ่ะ เราก็อยากจะแชร์ไปให้คนอื่นที่เขาอาจจะเป็นแบบเนี้ย เคยเกิดโมเมนต์แบบเนี้ย ได้รู้วิธี หรืออย่างน้อยเนี่ย ได้ ได้ ได้รู้ก่อนว่ามันมีวิธีอยู่นะ อยากจะมาลองดูไหม ลอง ลองทำ ลองฝึกดูไหม อย่างเงี้ย ก็อยากมีโอกาสที่ได้บอกเขาก่อนที่ ที่เขาจะแบบตัดสินใจพลาดในการทำร้ายตัวเองลงไปค่ะ
มีคนเข้ามา direct เยอะมากเลยโบ
เยอะมาก คือโบไม่คิดว่าจะมีคนที่ ชีวิตมีปัญหาหรือว่ามีความซึมเศร้าอ่ะมันเยอะมากค่ะแล้วโบโบพูดเลยว่าในรูปสมมติว่าเขามันเป็น Instagram หรือ Facebook เราเข้าไปดูโปรไฟล์เขาได้ใช่ไหมคะคือบางคนนะโปรไฟล์ชีวิตดี ชีวิตดีแต่งตัวสวยอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบคือกลายเป็นว่าโอ้โหมัน down แล้วมีปัญหามากแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าอุ๊ยจริงๆแบบ คนที่ชีวิตใจมันเป็นทุกข์หรือมัน down หรือซึมเศร้าเนี่ยมีเยอะเยอะมากแต่ต้องบอกว่าคนที่ส่งเข้ามาเขามีหลายระดับ
อะฮะ
บางคนอ่านๆแล้วเอออันเนี้ยน่าจะเรียกว่าซึมเศร้าได้จริงๆแต่บางคนอาจจะเป็นแค่เจอปัญหาในชีวิตเจอทุกข์มากๆแล้วรู้สึกว่า
อือฮึ อา
มันจะระเบิดมันทนไม่ไหวระดับนั้นก็มีค่ะคือโบไล่ตอบไปประมาณร้อยคน
อ่า
แล้วกลายเป็นว่าเจ็บคอคือเวลาตอบพิมพ์ไม่ทันละส่งเสียงเอาแล้วก็เจ็บคอแล้วเป็นเหมือนเป็นคออักเสบไปไปสองวันก็เลยหยุดตอบไป
อ่า อ่า
แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะกลับมาไล่ตอบใหม่ซึ่งตอนนี้มามาอีกน่าจะสักประมาณสองร้อยคน
อ่า
ค่ะ
เอออย่างอย่างก่อนหน้านี้เราที่เราเคยเป็นมันเกิดจากเหตุการณ์อะไรครับ
คือ โอ้โหหลายสิ่งอย่างโบต้องบอกเลยว่าอย่างอย่างบางคนเป็นไม่ไม่มันไม่ได้เกิดจากเรื่องเดียวมันเกิดจากว่าการที่ใจอ่ะมันโดนกระแทกแรงๆ
อ่า อืม
กระเทือนแรงๆ แต่มันอาจจะไม่ใช่หนึ่งครั้ง
อืม
มันอาจจะเป็นแบบมีหลายเรื่องหลายเหตุการณ์แล้วพอเกิดเรื่องที่หนึ่งเราวางไม่ได้เราเก็บมันไว้ใช่ไหมมีเรื่องที่สองมาอีกเราวางไม่ได้มันเราบวกมันมันเป็นก้อนหนึ่ง
อืม
เจอเรื่องที่สามเราบวกมันเพิ่มจนสุดท้ายเราบวกทุกเรื่องมารวมกันจนมันเป็นก้อนใหญ่พอมันก้อนใหญ่ปุ๊บใจมันแบบดิ่งลงจนมันแบบมันไม่เหลือมันไม่เหลือช่องทางอะไรให้กับ
อืม อืมถึงขั้นไป
แสดง
ชีวิตเลย
หาหมอเลยไหมครับ
คือตอนนั้นยังไม่ทันได้ไปหาหมอแล้วก็ไปไปเจอวิธีการฝึกจิตก่อนแล้วก็หายก็เลยยังไม่ได้ไปค่ะ
อืมอืม
แล้วถึงขั้น ถึงขั้นแบบจะฆ่าตัวตายเลยไหมครับ พี่โบวี่เอง
โบต้องบอกว่าโบไปอยู่ในจุดที่โบเข้าใจโมเมนต์ว่าทำไม คนถึงจะฆ่าตัวตายได้มันทนไม่ไหวอ่ะ
อา แปลว่าแสดงเราก็
มันทนมี
จะมีโอกาส
อ่าก็
ชีวิตอยู่แบบแต่โชคดีตรงที่ว่า
นั้นตอนนั้น
กลัวตกนรก
อื
<laughs> คือ
ม
คือโบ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 เชื่อเรื่องสวรรค์นรกเพราะโบเชื่อว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ท่านไม่ได้โกหกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าฆ่าตัวตายไปโบกลัวตกนรกถ้าตกนรกเนี่ยโบคิดว่าตกนรกต้องเป็นทุกข์กว่าอยู่แล้วกว่าอยู่แบบนี้แน่นอนคืออยู่ปัจจุบันก็ก็ก็ดิ่งมากแล้วแต่ถ้าตกนรกไปน่าจะทุกข์มากกว่าก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พยายามที่จะลงมือแสดงว่า
คือตอนนี้เราไม่มีอาการแบบนั้นแล้ว
ทุกวันนี้ไม่มีเลยต้องบอกว่า ใจแข็งแรงแล้วก็ happy มากค่ะ
แต่การที่เราให้คำปรึกษาเขามันถูกต้องถูกวิธีหรือยังไงครับที่ปรึกษา
คือโบอ่ะจะบอกไว้ก่อนเลยโบจะพิมพ์ไว้ในไว้ในไว้ในโพสต์ของโบเลยว่า โบคงไม่ได้มารับฟังปัญหาและให้คำปรึกษาแบบนั้นเพราะตัวโบเองโบไม่ได้เรียนเป็นนักจิตวิทยาโบไม่มีความรู้เกี่ยวกับ stage ของการรักษาแต่สิ่งที่โบจะทำคือโบจะอธิโบจะเล่าแชร์ประสบการณ์ของโบว่าตอนที่โบเจอโบอาการเป็นยังไงและโบผ่านมันได้ยังไงและถ้าเกิดฟังแล้วสนใจจริงๆโบจะชี้พิกัดให้อยากมาฝึกกับโบใช่ไหมอ่ะลอง จะแนะนำไม่อยากให้ฝึกเอง เพราะว่าแบบเนี้ยฝึกเองไม่ไหวหรอก ต้องไปมีคนฝึกแบบจริงจังอะเข้าคอร์สจริงจังโบจะชี้พิกัดให้ว่าลองไปที่นี่นะที่นี่นะ
อืม อ่ะ
ซึ่งก็มีคนสนใจเยอะค่ะ มีคนสนใจเยอะเลยที่อยากจะไป
แสดงว่าคำปรึกษาที่เราให้คนอื่นเข้าไปคือหลักๆคือเน้นฝึกจิตปฏิบัติธรรม
เรียกว่าแชร์ว่าโบผ่านอาการซึมเศร้ามาได้ เพราะว่าโบฝึกจิตปฏิบัติธรรม แล้วก็ชี้พิกัดสำหรับคนที่อยากจะไป
อ่ะ โบถามถึงเรื่องหัวใจบ้างเปลี่ยนเรื่องละ
เออเปลี่ยนไว้ไว
เออตอนนี้เหมือนแบบมีมีหนุ่มเข้ามาคุยแล้วเอายังไง
อ๋อ ตอนนี้เหรอคะ ก็ ก็ <chuckles> จริงๆก็อยู่ ก็เรียกว่ายัง ยังโสดอยู่ค่ะ
เออ
ยังโสดอยู่
แต่ก็คือหนุ่มคนนั้นคือเป็นนายแบบ
ไม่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 ใช่ค่ะ คือ คือก็ ก็ยังโสดอยู่ แต่ว่ามันก็มี มีคนเข้ามาคุยบ้างอะไรอย่างงี้ แต่ไม่ใช่เป็นคนในวงการค่ะ
อะฮะ
อ่าอ่าไม่ฟัง
มันสบายใจกว่าใช่ไหมกับคนนอกวงการ
อ๋อ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้คิดว่านอกหรือในเพียงแต่ว่าจังหวะนั้นเรา เราได้เจอใคร เจอใครแค่นั้นเอง
มีแหล่งข่าวบอกว่าคนเนี้ยตามไปเฝ้าเราที่ฟิตเนสบ่อยๆจริงไหมครับ
<chuckles> หรือไปเล่นด้วยกันหรือยังไง
เออ เออเออ
<laughs>
อะไร
ค่ะ
ฟิตเนสเฟิร์สหรืออะไรสักที่เนี่ย
เออ ไม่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 เฝ้าเหรอ
เออ อืมอืมอ่าอ่า
ไปให้กำลังใจในการ
อ่ะไปทักกันมาหรือยังไง
โบไม่ได้เล่นฟิตเนส <chuckles> โบไม่ได้ไปเล่นฟิตเนส
อืม อืมแล้วไปไปอะไรแถวนั้น
เออ ไปทำธุระไปอะไรอย่างงี
อ่าแต่ก็เจอ้กันที่นั่น
ก็มีเจอบ้าง
อืมบังเอิญหรือว่านัดกัน
ถ้าบังเอิญเจอทุกครั้งก็ไม่ใช่บังเอิญแล้วมั้ง
เออ
ค่ะ ก็มีแบบก็มีเจอบ้าง แหมมันก็ต้องมีบ้างเปล่า
ก็ก็ถือว่าพิเศษสุดสำหรับตอนนี้คนนี้
อืม
ปี้กับคนนี้
happy เนาะ
ค่ะ ก็ ก็โอเคค่ะ แต่ว่ามันต้อง
เออ
มันต้องค่อยๆใช้เวลา นี่ก็เพิ่งโสดมาหกเดือน
เออ
ครึ่งปี ครึ่งปี
เรียกว่าศีลเสมอกันไหมครับคนนี้
คนนี้เหรอคะ
อ่า
ก็พยายามจะทำให้ศีลเสมอกัน
เออ
พยายาม พยายามอยู่
แต่ก็ยังตรงสเปคเราอยู่
ค่ะ มันต้องใช้เวลา มันต้องใช้เวลา
อืมโอเคโอเคไปจ้า
โอเค
ขอบคุณค่ะ